เราได้ลงมาตรวจสอบร่วมกับท่านผู้อำนวยการนะครับของกรมอุทยานนะครับเขตพื้นที่5ในพื้นที่ทางพื้นที่อนุรักษ์ที่5ซึ่งเราพบว่าลักษณะพื้นที่เนี่ยมันเป็นลักษณะ ในอุทยานนี้มีประกอบด้วย ชายหาดนะ ภูเขาชายหาดแล้วก็เกาะใช่ไหมครับครอบคลุมหมดพื้นที่ที่มีปัญหาที่มายังกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็เป็นพื้นที่ ที่ดินที่อยู่ติดกับชายหาดซึ่งถูกแบ่งแยก นะ ออกเอกสารสิทธิ์นะครับคราวนี้ สิ่งที่เขาต่อก็คือนอกจาก8ไร่นี้หรือว่า125ไร่ที่มีการแบ่งแยกออกเป็นนส3กใช่ไหม
ครับ
ครับหลายจำนวนหลายแปลงเนี่ย38 แปลงนะครับ
38 แบ่งแยกย่อยกัน38ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราพบว่าลักษณะแบบเดียวกันนี้อาจจะมีลักษณะแบบนี้อีกนะ
ครับ
ครับตลอดหาดข้อหาดนี้ใครก็อยากยึดครอง
ใน ครับ
นะครับ ก็จากการเดินสำรวจนะครับมาดูพื้นที่ก็พบว่ามีผู้คนมาอยู่อาศัย
ครับ มีการครอบครองจริง
นะครับมีการครอบครองแต่เป็นสอบถามจากท่านผู้อำนวยการอุทยานเนี่ยท่านก็บอกว่านะ เขาก็จะมี อนุญาตนะมีการขึ้นทะเบียนผู้ที่อยู่อาศัยนะครับแต่ว่าให้ทำประโยชน์อย่างอื่นในเชิงธุรกิจเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะแบบเดียวกันนี้นะครับสอบถามจากท่าน ก็คาดว่าน่าจะมี คนที่เข้าไปถือครองนะครับโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตผมคิดว่าน่าจะมีอันนี้เรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับมันต้องทำงานประสานกันระหว่างหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายกับทางกรมอุทยานนะครับ ก็กลับไปเนี่ยจะทำความร่วมมือกันในการที่จะไล่สำรวจนะครับตรวจสอบว่าผู้ที่เข้าไปอยู่อาศัยนั้นเนี่ยได้มาโดยชอบหรือเปล่านะครับ
ครับ
ก็เพื่อที่จะทวงคืนทรัพยากรธรรมชาตินี่ให้กับ รัฐ นะครับกลับมาเป็นของรัฐต่อไปนะครับ
ครับ หลังจากลงพื้นที่เนี่ยหลักฐานล่าสุดเนี่ยครับน่าจะเวลาประมาณใช้เวลาประมาณ
โอ้ถ้าเป็นพื้นที่ของDSIเนี่ยที่เราตรวจสอบอยู่ตอนนี้ใช้เวลาผมว่าไม่กี่เดือนนี้ก็สรุปได้ละนะครับแต่ว่าพื้นที่เราอยากจะทำครอบคลุมคือประมาณอีก
เท่าไหร่นะ
20,000 กว่าไร่นะ20,000 กว่าไร่เนี่ยนะครับนี่ก็เราจะเริ่มต้นด้วยการให้ศูนย์แผนที่มาทำแผนที่ทางอากาศนะครับเอาโดรนมาบิน ร่วมกับผมคุยกับท่านอธิบดีกรมที่ดินไปแล้วว่าจะส่งช่างรังวัดจากส่วนกลางลงมาช่วยดูด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ากระบวนการทำงานนี้จะเร็วนะครับผมว่าในไม่เกิน6 เดือนนะครับมันจะมี
มุมนั้นแล้ว
ภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็จากการที่มาเดินดูนะครับ พื้นที่ ชายหาดเหล่านี้นะครับมีผู้ครอบครองเป็นของบริษัทมีโรงแรมนะมีรีสอร์ท
ครับ
นะครับก็ทราบว่าเขามีเอกสารสิทธิ์นะครับเราก็ตรวจสอบแล้วครับว่าเอกสารสิทธิ์จริงหรือเปล่าได้มายังไงนะครับ
ครับ
ครับครับ
อันนี้ก็คงมีความชัดเจนขึ้น
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตครับในส่วนของผู้ที่ครอบครองโดยไม่ถูกต้องเนี่ยเราจะมีการดำเนินคดีไหมครับ
ถ้าการได้มานะโดยไม่เจตนาหรือว่าโดยไม่รู้ว่าเอกสารสิทธิ์นั้นได้มาถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับสมมติว่าถ้าเขารู้ว่าไม่ถูกต้องแล้วเขายังครอบครอง นะถ้ามีเจตนาแบบนี้ก็น่าจะต้องรับผิด นะครับแต่หากว่าได้มาโดยที่ เขาก็นึกว่าเอกสารสิทธิ์นี้ได้มาโดยชอบนะครับ
ครับ
แบบนี้ก็ปราศจากเจตนา
ครับครับ
ครับ ก็นี่ก็คือกับการสอบสวน
ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ